น้อง
เขาจะเอาแบงค์500ให้ ถ้าเรียบร้อยแล้วเอามาแลกด้วยนะคะแม่ จะไปทำอะไร
แม่ๆต่างจังหวัดมาเต็มเลยค่ะ
กินกาแฟหรือยัง เอาอีกต้อง3 แก้วแล้วถึงจะเอาอยู่ ดูตาสังเกตตา
อาหารตอนนี้ก็จะมีไอศครี
ต่อไปต้องไว้ที่
ม ผลไม้ ขนมจีน แดด พอสายๆมาก็จะแดดร้อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆความอวยพรให้น้องนะคะ นี่ก็จะมีแต่แม่สวยๆ
อะไรตอนแรกแม่ไม่ได้ไปน้ำเด้อ บ้านไหนค่ะ แม่นี่คนไข่ทุกเตียง นี่ก็ให้หลานมาอยู่แทน
ชุดงามขนาดไหนก็จะใส่เสื้อน้องนะคะ <laughs> มาชุดใหม่ชุดไทยอะไรก็จะใส่เสื้อน้องนะคะ <laughs> เอ้ย
เดี๋ยวนะคะ แม่ตำส้มตำก่อนนะคะ แม่ถึงจะไปเปลี่ยนค่ะ
<laughs>
เหมือนตัวจริงไหมเนี่ย นี่แม่มิ่งเหมือนตัวจริงไหมคะตัวจริง เหมือนเนาะแม่มิ่งหนูเห็นบ่อย เห็นบ่อย
ไม่ใน
หนูเห็นบ่อย
สวยนะคะ อุ้ยแม่ค้าเนี่ยแต่ว่าสวย
เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้เจ๊เปลี่ยนตรงนี้ห้องน้ำ
ตรงนี้ไงห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ได้ แม่ ห้องนี้
ขออนุญาตนะคะ ห้องนี้ก็ได้ ห้องน้ำนี้ก็ได้ค่ะหรือห้องนี้ก็ได้ มีห้องน้ำรอห้องน้ำก็ได้พี่ระดา แม่กินข้าวยัง
ข้างบนนี้ได้
จ้า คนไหนนี่รอห้องน้ำ
มีคนเข้ามาเนี่ยมีอยู่เนาะ ข้างบนก็ได้ข้างบนก็ได้ ไม่ข้างบนเขาต้อง ย้ำเพิ่นอยู่หน้าต่อว่าท่านลูกว่าระวังเขามาหอดเขาสิขาทีไว้ตรงแม่มิ่งแม่อะไรนะพี่อะไรเนี่ย
แอบส่องแอบส่อง
มาเลยค่ะพี่ลงไหม
แต่วันนี้กินของจากงาน
เดี๋ยวน้องขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชมกันใหม่นะคะตอนนี้